ทำไมหัวหน้าคือเหตุผลที่ทำให้คนลาออกจากงานมากที่สุด ทำไม
เอาจริงๆเนี่ยหัวหน้าอยู่ในจุดที่ถ้ายกตัวอย่างเป็นแม่ทัพก็คือเป็นคนแบบชี้เป็นชี้ตาย
อืม
ทำต้องทำตามนี้อะไรเงี้ยพอหัวหน้ามันมี impact สูง
อืม
พอหัวหน้าทำอะไรผิดพลาดเนี่ยมันส่งผลต่อคนหมู่มากอะ
อืม
สั่งไปทีนึงแบบโอ้โหคนแบบ เดือดร้อนเป็นสิบเป็นร้อย
อืม
มันไม่มันต่างจากคนที่แบบเราเป็นพนักงานตัวเล็กๆเราทำผิดครั้งหนึ่งคนอื่นก็ไม่กระทบนะถูกต้องไหมเพราะเราเป็นแค่เฟืองเล็กๆตัวหนึ่งอะเราทำผิดพลาดมันก็เดือดร้อนแค่นี้แต่ถ้าหัวหน้าผิดพลาดเดือดร้อนทั้งบริษัท
อืม อืม
แล้วฉันก็ต้องทำตามอะไรที่หัวหน้ามันสั่ง
อืม
ซึ่งบางครั้งน่ะถ้าหัวหน้าสั่งไม่ได้เรื่องอะ สั่งอะไรที่แบบงี่เง่าสั่งมาได้ไงวะคิดได้แค่นี้เหรอเราชอบเจอประโยคเนี้ย
เออ
มันเป็นหัวหน้าได้ไงจับฉลากมาหรือเปล่าคิดได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเคยเจอประโยคนี้อะไรอย่างเงี้ยที่คนเล่ากันมามันก็ทำให้แบบเฮ้ยคนทำงานก็ลำบากพอลำบากไปก็อึดอัดพออึดอัดไปนานๆก็แบบเฮ้ยสั่งมาอีกเพราะถ้าหัวหน้ามันงี่เง่าอ่ะ
เออ เออ อืม
มันไม่ได้มีเรื่องเดียวเรื่องงี่เง่าจะตามมาไม่จบสิ้น
คนก็รู้สึกว่าย้ายที่ทำงานแม่งเลย
ถูกต้องไหม เราเปลี่ยนหัวหน้าไม่ได้เราเปลี่ยนงานดีกว่า กูเปลี่ยนไม่อยู่มึงละ เปลี่ยนที่ทำงานดีกว่า
เออ เออ
เพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนหัวหน้านะโหแม่งเปลี่ยนลำบากอะอยู่ด้วยไม่อยากอยู่ด้วยแล้วเปลี่ยนที่เลย
เออ เออแล้วถ้าวิธีแก้ปัญหาที่เราจะต้องทำงานที่นั่นต่อเราควรที่จะทำยังไงคือ
อืม
ต้องกอดงานนี้ไว้ด้วยเรื่องด้วยแบบอาจจะถังเงินเดือนสูงคอมมิชชั่นสูงแต่ว่าเจอหัวหน้างี่เง่าแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้เราควรปรับตัวยังไง กับการทำงานตรงนี้
หัวหน้าอ่ะเป็นแบ่งเป็นสองกรณีนะถ้าหัวหน้าคุยด้วยแล้วดีขึ้นก็คุยไปแบบเฮ้ยพี่ผมขอแบบนี้ได้ต้องเจรจาต่อรองดู
เออ อืม
แต่ถ้าคุยแล้วก็ไม่เป็นผล
อืม
คำเดียวครับ อดทน
ต้องไปออก
ไม่มีทางเลือกอ่ะมึงก็ต้องแบบทำให้ตัวเองมีทางเลือก
เออ
เออถ้าจำเป็นเอาจริงนะถ้าคุณมีฝีมือครับคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่น
อ่ะ
คุณพัฒนาความสามารถตัวเองแล้วไปอยู่กับคู่แข่งเขาก็ได้
แรงมาก
เออเดี๋ยวหัวหน้าจะเห็นความสำคัญคุณเอง นะครับตอนคุณจะออก ถ้าคุณเก่งนะแต่ถ้าคุณไม่เก่งอะ อนุมัติการลาออกเดี๋ยวนี้เคยดูคลิปไหมที่บอกว่ามีคนสองคนมาแบบว่าเฮ้ยหัวหน้าครับผมขอลาออกโหได้ขึ้นตำแหน่งอีกคนนึงหัวหน้าผมขอลาออกแม่งให้ออกจริง
เออ เออ
<laughs> คุณเป็นคนกลุ่มไหน เออ